สี่วันเกิดเปิดดวงชะตาบารมี เงินล้านได้เปิดแล้ว ท้าวเวสสุวรรณโณ ให้โชคให้ลาภ ให้บารมีแก่ตัวของพวกท่าน ใครก็ตามที่เกิดในสี่วันเกิดต่อไปนี้ บารมีโชคลาภได้เปิดแล้ว ให้ตัวของพวกท่านตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆ บารมีเงินแสนเงินล้าน จะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ แสดงว่าดวงชะตาบารมีของพวกท่านนั้น สมพงษ์กับการทำนายโชคชะตาบารมีในครั้งนี้ เพราะคลิปมีเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ตัวของพวกท่านนั้นได้มาเห็น แสดงว่าบารมีของพวกท่านโดดเด่นสุดๆ ในรอบหลายปี ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงาน สุขภาพและความรัก ความมั่นคงถาวร ความโชคดี บารมีได้เปิดแล้ว ฉะนั้นใครก็ตามที่มีความเชื่อด้านการทำนายโชคชะตาบารมี ตัวของพวกท่านจะมีดวงชะตาครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน ถ้าคนใดก็ตามที่ไม่มีความเชื่อด้านการทำนายโชค ตัวของพวกท่านจะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทองอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ หรือเกิดในสี่วันเกิดต่อไปนี้ ดวงชะตาบารมีโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงาน สุขภาพและความรัก ความมั่นคงถาวร หนึ่ง คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ สอง คือคนที่เกิดในวันอังคาร สาม คือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี สี่ คือคนที่เกิดในวันพุธ สี่วันเกิดต่อไปนี้ บารมีเงินล้านได้บังเกิด ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมีแก่ตัวของพวกท่าน ดวงชะตาบารมีด้านการเงินของพวกท่านนั้นกำลังจะดีในปี พ.ศ. 2567 นี้ ใครก็ตามที่ได้มาเห็นคลิปนี้ บารมีได้เปิดแล้ว ด้านการเงินของพวกท่าน ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งไหนก็ตาม ก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด โชคลาภ บารมี ทรัพย์สิน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนาเอาไว้ จะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอน ในปี พ.ศ.
2567 นี้ ตัวของพวกท่านเตรียมเฮลั่นบ้าน สะท้านทั้งครอบครัวกันได้เลย เพราะโชคลาภบารมีโดดเด่นสุดๆ ในรอบ 30 ปี ฉะนั้นแล้ว ด้านการเงินของพวกท่าน ไม่ว่าจะทำธุรกิจค้าขาย ผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แบบไม่ขาดสาย จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ ด้านการงาน ตัวของพวกท่านจะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอยู่ข้าราชการ เงินจะหลั่งไหลมา งานจะหลั่งไหลมาอย่างแน่นอน ถ้าทำอยู่เอกชน ตัวของพวกท่านจะมีโครงการใหญ่น้อย หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางอย่างแน่นอน ผู้คนให้ความเชื่อมั่นตัวของพวกท่าน ฉะนั้นแล้วจงตั้งใจทำให้ดีๆ บารมีเปิด การงานเปิด การเงินได้เปิดแล้ว ให้ตัวของพวกท่านที่เกิดในแต่ละวันที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้นนั้น ตั้งใจฟัง ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุด สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าของพวกท่าน ด้านสุขภาพของพวกท่านนั้น ให้ระมัดระวัง ให้พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะตัวของพวกท่านนั้นจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่าย ฉะนั้นแล้ว การเงินเปิด การงานเปิดก็จริง แต่สิ่งที่จำเป็น และสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือสุขภาพของพวกท่าน ฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากให้สุขภาพแข็งแรง ให้ตัวของพวกท่านนั้น รักษาสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วตัวของพวกท่านจะมีเงินแสนเงินล้าน บารมีจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ด้านการลงทุน ผู้คนให้ความเคารพนับถือ แล้วตัวของพวกท่านไปเจรจาพาทีต่างๆ ก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิต ผู้คนให้ความเชื่อมั่น และเคารพศรัทธาตัวของพวกท่าน ไม่ว่าจะไปทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะเวนออกทิศตะเวนตก ก็จะหลั่งไหลเข้ามา บารมีโชคลาภก็จะเปิดแบบนี้ตลอดกาลและตลอดไป ด้านความมั่นคงถาวรนั้น ในปี พ.ศ. 2567 นี้ ด้านความมั่นคงในครอบครัวของท่าน บารมีได้เปิดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านการเงิน ความมั่นคงทางด้านการงาน ความมั่นคงทางด้านสุขภาพ ความมั่นคงทางด้านความรัก ตัวของพวกท่านนั้นก็จะได้ สมความมุ่งมาดปรารถนาอย่างแน่นอน แต่ด้านความรักนั้น ให้ตัวของพวกท่านระมัดระวังเรื่องปากเสียง อาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อย ค่อยๆ ปรับความเข้าใจเข้าหากัน แล้วตัวของพวกท่านนั้นก็จะมีความสุขตลอดกาลและตลอดไปอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่ได้มาเห็นคลิปนี้ แสดงว่าตัวของพวกท่านมีบารมีเปิด การเงินการงานเปิด โชคลาภเปิด ความรักเปิด ให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมี ให้ตัวของพวกท่านนั้นมีโชคมีลาภ มีบารมีเงินแสนเงินล้าน แบบนี้ต่อไป เพราะการทำนายในครั้งนี้เป็นการบวงสรวงโชคลาภบารมี จากอาจารย์หลายๆ สำนัก ได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ตัวของพวกท่านจะมีชะตาชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม การเงินการงาน ความรักความเมตตา ความมั่นคง และความถาวร ตัวของพวกท่านนั้นจะได้สมความมุ่งมาดปรารถนา พระพิฆเนศจะให้โชคให้ลาภ บารมี ท้าวเวสสุวรรณโณ ได้ดลบันดาลโชคลาภ จะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทอง ถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น อย่าลืมหยิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 อาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครอง บารมีได้เปิด รีบรับเอาโชคเอาชัย เอาบารมีในครั้งนี้ แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพราะนี่คือการบวงสรวงบารมีโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ที่จะจัดขึ้น 99 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ฉะนั้นแล้วที่ได้มาเห็นและฟังคลิปนี้จนจบ ตัวของพวกท่านจะได้มีโชคมีลาภครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มีคนถูกหวยไปแล้ว 11 ล้านบาท ให้ตัวของพวกท่านนั้นระนึกถึงสิ่งที่ท่านอยากได้ สิ่งที่พวกท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่ท่านปรารถนาเอาไว้นั้น มันจะกลายเป็นจริงในปี พ.ศ.
2567 โชคลาภบารมี ในปี ค.ศ. 2024 นี้ บารมีเงินล้านได้บังเกิด ได้เปิดโชคเปิดดวง เปิดดวงแห่งโภคทรัพย์ จะไม่เจ็บไม่จนอีกต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง แต่ต้นจนจบคลิป ขอให้พวกท่านนั้นมีบารมีบังเกิด โชคลาภบังเกิด ก่อนจะจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายโชคชะตาบารมีแบบนี้ต่อไป แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอน บารมีท้าวเวสสุวรรณโณ พระพิฆเนศ จะให้โชคให้ลาภครั้งยิ่งใหญ่ ให้ตัวของพวกท่านน้อมระนึกถึง แล้วตัวของพวกท่านจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน